ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุดรธานีนะครับเพิ่งก็ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเพิ่งก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่านะครับที่วัดป่าดอนน้อยอำเภอกุดจับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ที่วัดป่าดอนน้อยบ้านหนองแปนหมู่ที่8ตำบลเสี่ยงเพ่งนะครับอำเภอกุดจับ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับนายวันชัยคงเกษมเพื่อกับเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมนะครับจิตอาสาพัฒนาปลูกป่าเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชินีนะครับโดยงานนี้นะครับก็มีนายสุรศักดิ์อักษรกุลนายเจนเจตเจนเจตเจนนาวินพร้อมทั้งนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับพร้อมทั้งพันเอกธนาวีวิชาชัยนะครับรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอุดรธานีนายบัญชากันหาสินนะครับประชาสัมพันธ์จังหวัดอุดรธานีนายเสกสรรจุมพ้นล่านะครับนายอำเภอกุดจับนะครับร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน904จิตอาสาพระราชทานของจังหวัดอุดรธานีจิตอาสาพระราชทานอำเภอกุดจับร่วมกับประชาชนจิตอาสาในพื้นที่นะครับก็ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์นะฮะปลูกต้นไม้เก็บเศษใบไม้นะครับพร้อมทั้งตัดแต่งกิ่งไม้ด้ายหญ้านะครับพร้อมทั้งเก็บขยะเพื่อให้ สวยงามนะครับผมและสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับที่มี ต่อปวงชนชาวไทยนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับผมจังหวัดอุดรธานีนี่เพิ่งก็ได้น้อมนำแนวทางนะฮะจิตอาสาพระราชทานการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกป่านะครับณวัดป่าดอนน้อยบ้านหนองแปนอำเภอกุดจับนะฮะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวทางพระราชดำริ เราทำดีด้วยหัวใจนะครับโดยทรงมุ่งหวังให้พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่านะครับมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อความสุขของชุมชนส่วนร่วมนะครับโดยบ่มุ่งหวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันใน4สถาบันหลักของชาตินั่นก็คือสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนโดยถือเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จิตอาสาพระราชทานขอและประชาชนทุกภาคส่วนนะครับสิได้เห็นถึงความสำคัญและเขามามีส่วนร่วมนะครับในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะนะครับร่วมกันดูแลรักษาพัฒนาลำน้ำลำคลองหนองน้ำนะครับพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนรู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อส่วนรวมนั่นเองครับ